สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดู สูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะย้ำว่าบนตัวเดียว สูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมด 7 งวดเนาะ7 งวดติด ก่อน ที่จะพาท่านผู้ชมไปดูก็มาดูคำเตือนของทางช่องก่อน ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเนาะ ตำแหน่งที่เราจะใช้จะเป็นตำแหน่งหลักหมื่นเนาะหมื่น หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักพัน สองครั้งเนาะก็จะได้ เลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะก็สูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่งวดวันที่16 เดือน 9 16 เดือน 9 เนาะที่ออก812ในงวดนี้ ส่วนหลักหมื่นที่เรา นำมาใช้ก็จะเป็น 1 1 1 ครั้งแล้วก็หลักพันจะเป็นเลข 5 2 ครั้ง ก็จะเป็น 1 1 บวก 5 แล้วก็บวก 5 ก็จะได้ 1 บวก 5 ได้ 6 6 บวก 5 ก็ได้ 11 ก็จะเป็นเลข 1ผลรางวัลเนาะก็ออกอยู่ที่ 8 1 2 ก็เข้าที่ เลข 1 ไป อ่ะต่อไป หลักหมื่น คือเลข 2 หลักพันคือเลข 0 บวกหลักพัน 2 ครั้ง ก็จะเป็น2บวก0บวก0ก็จะได้ 2 ผลรางวัลออกที่ 202 ก็เข้าที่ เลข 2 ต่อไป หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลข 2 หลักพันคือเลข 7 บวกกัน 2 ครั้ง2บวก7ได้ 9 9บวก7ได้ 16 ก็ได้ 6 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 446 เข้าที่เลข 6 ต่อไป หลักหมื่นคือเลข 3 บวกหลักพันคือเลข 1 2 ครั้ง3บวก1ได้ 4 4บวก1ได้ 5 ผลรางวัลออก 951 ต่อไปหลักหมื่นคือเลข4หลักพันคือเลข3บวกกัน2ครั้ง4บวก3ได้7 7บวก3ได้0ผลรางวัลออก990ก็เข้าที่0ต่อไปหลักหมื่นคือเลข5หลักพันคือเลข7บวกกัน2ครั้ง5บวก7ได้12 12บวก7ก็ได้19ผลรางวัลออก097แล้วก็งวดล่าสุดที่ออก หลักหมื่นคือเลข5หลักพันคือเลข1บวกกัน2ครั้ง5บวก1ได้6 6บวก1ได้7ผลรางวัลออก757สำหรับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะสูตรนี้ก็จะเป็น7งวดติด ยังไม่มีงวดไหนหลุด เดี๋ยวมาดู30ธันวากันเลย หลักหมื่นคือเลข5หลักพันคือเลข6หลักพัน2ครั้ง5บวก6ได้11 11บวก6ได้7ได้7สำหรับ30ธันวาคมนี้ได้7ตัวเดียวก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวในสูตรนี้จะไปต่อเป็นงวดที่8หรือไม่แล้วก็เลข7ที่ได้จะมาให้เห็นในงวดวันที่30ธันวาหรือไม่เนาะก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคดูหรือว่าไปใช้ดูเนาะแต่ว่าด้วยความระมัดระวังเพราะว่าในสูตรนี้มีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เลขตัวเดียวเนาะสุดท้ายนี้แล้วเนาะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ